เบื่อจัง อยากไปเที่ยว หาที่เที่ยวดีกว่า หูย สวยจัง ซื้อของสิ รออะไร MR. DIY มีสาขาทั่วประเทศ ใกล้ออฟฟิศมาก checklist ของที่ต้องซื้อเยอะมาก เริ่มเลย ขาตั้งกล้องหนึ่ง หัวแปรงไฟได้ใช้แน่ อันนี้เพื่อความสะอาด แปรงสีฟันต้องมี ใส่ยาได้ตั้ง7ช่อง อันนี้ดีพกง่าย สองอย่างนี้ใครเขาก็ต้องมี อันนี้ช่วยประหยัดน้ำหนักกระเป๋า แปรงเล็กๆ พกง่ายดี เฮ้ย กระเป๋าสวย ใช้ถ่ายรูปเก๋ๆ ผ้าขนหนูก็สำคัญอยู่นะ มาที่นี่ได้ของครบ เซลฟี่อวดเพื่อนสาว ได้ของครบที่ MR. DIY.